ตอนนี้แอบบี้ก็กลับมาที่ฐานของตัวเองแล้วนะคะ โอ้ยแอบบี้เหมือนจะปวดคออยู่ด้วยอ่ะ ที่นี่ไม่เคยวุ่นวายแบบนี้เลยนะ มีบางอย่างเกิดขึ้น เราต้องรีบหาไอแซค
We should make sure Mel's okay first.
อืม
I don't know any of these people.
ฉันไม่รู้จักพวกนี้ เฮ้ยแอบบี้
Hey,
Abby.
Hey, amiga.
แอบบี้มานี่หน่อย แอบบี้ว่าไง ได้ยินเรื่อง
Where'd they hit you?
อืม
uh, right around
โกดัง
here.
เวและ
They keep
พวกมันผ่านเข้ามาเขตเราเรื่อยๆ เฮ้ย
Uh, he was here a few minutes ago.
Okay,
Okay.
thanks. We'll look around.
เดี๋ยวเราหาดูรอบๆ อ่า บอกว่าเดี๋ยวเราหาดูรอบๆนะ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เหมือนจะวุ่นวายกันเลยนะเนี่ย เราต้องคุยกับคนนี้หรือเปล่าวะอ๋อ อืม เราต้องเข้าไปในนี้นะคะทุกคน อ่า ดูไม่จืดเลยใช่ไหมหมอ อันนี้น่าจะเป็นที่ปฐมพยาบาลน่ะทุกคน อืม เมล อ่า คนนี้โดนยิงที่มือนะ แต่ว่าเมลไม่รู้ที่ไหน รู้สึกดีขึ้นไหม
Uh, pain meds are kicking in.
ยาแก้ปวดเริ่มออกฤทธิ์แล้ว
Hang in there.
ทนหน่อยนะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก อ่า เมลอยู่ในนี้
Speak of the devil.
อืม มีทั้งเมลทั้งนอร่า
Hey, um, I need some muscle, so can you two give me a hand with something?
Sure.
Don't move.
I'll just be here,
ฉันจะอยู่ตรงนี้
relaxing.
เหมือนนอร่าได้รับคำให้ไปที่โรงพยาบาลกวาดทุกอย่าง
Well, the baby's vitals were a little elevated, but
ชีพจรของเด็กเต้นสูงนิดนึง ฉันมีบางอย่างอะให้พวกเธอดู
What is it?
ตามฉันมา อืม
Oh my
เจ้าช่วย
god. Are these all ours?
พวกเราหมดนี่เลยเหรอ ใช่
More are coming in by the hour.
แล้วก็มาเรื่อยๆ อย่าบอกนะว่าโอเว่น ให้ตายสิ นี่มันแดนนี่
A few days back,
เมื่อกี่วันก่อนมีคนเห็นพวกสกาอยู่แถวท่าเรือ แดนนี่กับโอเว่นถูกส่งไปจัดการ ให้ตายสิ
Why the hell hasn't Isaac
ทำไมเสร็จถึงไม่ยอมส่งทีมไป
Maybe he has.
เขาอาจจะส่งไปแล้วก็ได้ หวังว่างั้นนะ เราต้องคุยกับคนเฝ้าประตูก่อน เฮ้
We're looking for Isaac.
เรามาหาไอซ์
He's inside.
เขาอยู่ข้างในเข้าไปได้เลย โอเคขอบใจ
Thank you.
Damn, look who it is.
ให้ตายเถอะ ดูซิว่าใคร ไงเพื่อน
Game?
Uh, can't. Here for Isaac.
Whatever, big shot.
Not my fault I'm so good at what I do.
Mm-hmm.
See you around.
Sir,
แอบบี้กับแมน นี่มาแล้ว
Abby Manny.
แล้วนี่ใครวะเนี่ย ขึ้นไปข้างบนกันเถอะ ฝั่งเราไม่มีใครตายครับแค่บาดเจ็บเล็กน้อย
Can't say the same for them.
แต่ฝั่งนั้นเจ็บมากกว่า เราแน่นอน
Wish I was hearing more of that.
ครับ ไม่เคยเห็น
Never seen the base this packed.
Give it another day. Still waiting on some units.
ยังรอบางหน่วยเข้ามาอีก
What's going on, boss?
หัวหน้าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ จะ
We could try another truce,
ลองพักรบอีกรอบก็ได้
but
ต้องเป็นพวกมันที่พัง
it has to be all of them.
Sir, we try attacking their island and
ฉันครับ
Not like this.
ไม่เหมือนครั้งที่แล้วครั้งนี้เราจะใช้ทุกคน
Not with everyone.
for sport.
Then I suggest y'all...
Let me go after him. I'll walk him back in. We'll get to the bottom.
No.
ไม่
You said yourself the storm's a few days.
No.
ไม่ เราไม่มีโอกาส
We've only got one shot at this.
แค่ครั้งเดียว
If he turns up, then fine.
ถ้าเขา โผล่มาก็ได้ ฉันจะ ให้ความเป็นธรรมกับเขา
I'll give him the benefit of the doubt.
แล้ว เราจะมาหาความจริงกัน
And we'll get to the bottom of it.
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันต้องการเธอนะ
I need you, Abby.
แอบบี้ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว
I get it.
No way Owen killed Danny over some scar,
โอเว่น ไม่มีทางฆ่าแดนนี่เพื่อพวกสกาแน่นอน
right? What?
อะไร ไม่แอบบี้อย่านะ
No. Abby, don't.
I'll be back by morning. You just
ถ้าโอเว่นอยู่ข้างนอกนั้นเธอจะไปหาเขา
If Owen's out there, how the hell are you going to find him?
ได้ยังไง ฉัน รู้ว่าเขาจะไปไหน
I know where he'll go.
สามปีที่แล้วค่ะทุกคน ย้อนอดีตกลับมาของแอบบี้
What?
โว้
Seriously, stop it!
หยุดเลย
All right.
ก็ได้
Why don't you come on over and enjoy this view with me then?
มานั่ง ดูวิว กันตรงนี้สิ มันสวย
It's great. It's the best.
สวยมากเลย
Oh,
ขำประชดใช่ ไหมไม่เอานะ
come on. We made it all the way up here just so you could wimp out on the last two steps.
เรามา ตั้งไกลแล้วเธอมากลัว ตรงสองก้าวสุดท้ายด้วยนะ
Yeah.
อืม ใช่ นะ
Owen, I'm serious. I-
I always loved you.
เอ ออย่า โอเว่น โอเว่นโดดลงน้ำไปแล้วจ้า แม่คุณลุนช่อง
No!
สูงก็สูงกลัวก็กลัว
You jumped?
เธอกระโดดแล้วฉัน ไม่เห็นงั้นเหรอ
And I missed it?
I thought you drowned.
ฉันนึกว่านายจมน้ำ
And you came to my rescue?
แล้วเธอลงมาช่วยฉันงั้นเหรอ
No. Owen, we have to go back.
เราต้อง กลับไปแล้วนะโอเว่น
We will.
กลับแน่ ทันทีที่เธอได้เห็น
Once you see this.
Owen.
โอเว่น
What are they gonna do?
พวกนั้นจะทำอะไรไร้พวกไฟ
Kick out a bunch of displaced fireflies with nowhere else to go?
ไฟ อืม
Maybe.
ก็คง งั้น
I don't want to find out.
ฉันก็ไม่ อยากรู้หรอก
Just come see this thing.
มาดูนี่ก่อน
Deep breath.
อ่า ปุ๊บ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  อ่า ที่นี่มันบ้ามาก
This place is crazy. I think it's like
สวนสัตว์
one of those, uh, zoos,
แต่ มีไว้ สำหรับปลา
but for fish.
What is this place?
ที่นี่คือที่ไหนอะ
Well, clearly this is some sort of theater,
ที่นี่ดูเหมือนโรงละคร สำหรับพวก
but for, uh, fish.
ปลา โอ้โอ้
What? Are you a rooster?
What? I'm a wolf. That's my wolf howl.
มี เรือด้วยทุกคน
You're an idiot.
You wanna go see the rest of the fish zoo?
อยาก ไปดูส่วนที่เหลือไหม
You think there's more to see?
ยังไงเหรอ โอเว่ น
Of course.
Wanna try those keys?
จะลองใช้กุญแจนั้นไหม
Oh, yeah.
โอเค ได้ ลองดู
This one?
ดอกนี้หรอ ไม่ไม่ใช่
Nope.
ถ้างั้น
How about...
อันนี้ล่ะ ได้แล้ว
Got it.
อ่า โอเค
Damn.
โอ้โห
Painting this must have taken forever.
ต้องใช้เวลาวาดนานแค่ไหนเนี่ย โอ้
Wow.
ว้าว
Yeah.
ใช่ อื้อหือ ตัวอุ๋งอุ๋งอ่ะ ยังไม่ตายอ่ะทุกคน อุ๋งอุ๋ง แมวน้ำนะคะทุกคน อุ๋งอุ๋งเนี่ย
You see that?
เห็นหรือเปล่า
Told you they were spotted.
บอกแล้วว่าแมวน้ำมันมีจุด
Yeah, yeah.
ใช่ ใช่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  เหมือนแอบบี้จะห่วงการฝึกมากเลยนะคะทุกคน เธอไปก่อนเลย
You go ahead.
แล้วนายล่ะ
What about you?
Mm-hmm. I'm gonna hang out with the seals for a little while.
ฉันขออยู่กับแมวน้ำอีกสักพัก
What if Owen's somewhere else?
ถ้าโอเว่นอยู่ที่อื่น
He's there.
เขาอยู่ที่นั่นแหละ
Let's get off the roof before someone sees us.
ลงจากหลังคา ก่อนใคร โอเค
Can I talk you out of this?
ฉันจะพูดให้เธอเปลี่ยนใจ
No.
ไม่ได้
We don't know what happened.
ไม่รู้ว่าเกิดอะไร ขึ้นฉันต้องหาเขา
I gotta find him.
I mean,
แบบว่า
if he really killed Danny...
ถ้าเขา เข้า
Fuck Danny.
ฆ่าเดนนี่จริงๆ
I'm jealous Owen got to shoot him before I did.
ฉันจะอิจฉาโอเว่นเบนนี่
Whoa,
โอ้แอบบี้
Abby.
ลองแทรกตัวไว้ก่อน โอเค ให้ตายสิบ้าสู้เขาแอบบี้แอบบี้สู้เขาแอบบี้สู้สู้ทีไป ยิงเลย เออซัดซัดอ้าระวัง ขอยืดเลย ทิปทิปทิป ไป เออ โอเค โอเค อ่ะ ตายแล้ว โอ้โห มันนอนทับของด้วย
<sighs> Off to a great start.
เก็บก่อน โอเค ไป แต่เราก็อย่าโดนมันฆ่าก่อนละกัน โอเค
You two take the other side.
ให้มันฆ่าสัตว์ประหลาดไป แต่เราอย่าโดนมันฆ่า เท่านั้นพอ เท่านั้น พอเลย
This really the farthest you've been from Haven?
Yes. Spent a year in the Watchtowers,
โอเค มันมาแล้ว อ่ะมันมา
and the elders agreed I was ready.
แล้ว เราหลบเข้าในนี้ ก่อน
And now that you're here,
โอเค
what do you think?
มันมากันสอง คน
It's an honor, but...
จับ เอามันหวีวิท
There's a wolf here too!
เออ ไป ไป โอ้ย มันหวีวิทแล้วว่ะ โอเค โอ้ย โดนยิง หืม หมอบก่อน มันหวีวิทเลยเพื่อนบอกว่าเนี่ย อือหือ อ่ะ โอเค มันกำลังมุ่งหน้ามาที่เราสองคน เฮ้ย โอเค ระวังแอบบี้ เออฟาดไป นั่นแหละ แอบบี้ระวัง อือหือ ตายแล้วแอบบี้ หลบก่อน ผมพยาบาลก่อน โอเค พร้อม อ่ะ เก็บ ได้กระสุนมาหน่อย โอเค มันกำลังจะมา มันมาแล้ว จับ เออ ไม่ต้องจับแล้ว ยิงแสกไปแล้ว ได้ค้อนมา อ่ะ โอ้ย ซัด อ้ายโดนจับล็อกจากด้านหลัง ปล่อยนะ ปล่อย ฉันบอกให้แกปล่อยไง เออ
Yeah.
โอเค พรมพยาบาลแป๊บ แม่งเอ้ย เรียบร้อย
Got it.
อ่ะ อ่ะ โอ้ย นั่นไง ฝันไปเถอะ อืม เสียวตูดเลย เอ้า กระสุนหมด เออ ไป
There.
กระสุนหนูหมด เหลือปืนยาวแล้ว โอเค
She's gone. Put eyes everywhere. Carve her out.
มันบอกว่าให้ไปดูให้ทั่ว เวแล้วมันกำลังจะมาคนหนึ่งถ้ารอบค้าได้ก็ ต้องเปลี่ยนอาวุธก่อน โอ้ยแอบบี้ที่ถืออยู่คุณไม่มีกระสุน ไปไป ไป เอ๊ระวังระวัง อืม โอ้ย อืม จับฆ่าเลยแอบบี้ โอเค อ่ะเก็บ มาจากทางไหนวะเนี่ย อือหือ เดี๋ยวนะ สกานี่ก็เต็มไปหมดเลยไปค่ะทุกคนเราต้องขึ้นบนหลังรถนี้เพื่อเข้าไปด้านในนะ อ่ะ โอ้โหมันก็วิดวิดวิด อ่ะเลือด ไม่มีผ้าก๊อซโอ้ยอ่ะ พูดถึงผ้าก๊อซก็ได้ผ้าก๊อซแล้ว อ้าวไม่ใช่เหรอ อืม อ้าว โบ๊ะบ้ามากเลยอะ เออเอออ้ายระวังสู้เขาสู้เขาสู้เขาระวังระวังแอบบี้ อ่าถ้าผู้หญิงคนนี้เดินมาใกล้ๆเราเราก็จับฆ่านะคะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวถ้ามันผิวปากปุ๊บ รู้เลยอ่ะ จับล็อก เงียบ เออ ได้ได้ได้ลากเข้ามา อ่ะ เก็บ เก็บกระสุนก็ได้ โอเค อ่า เก็บกระสุนได้
Owen.
โอเว่น บอกฉันท
Please tell me you didn't run into the guys.
ี ว่านายอยู่ที่นี่นะ เฮ้ย ฉันต้องเจออะไรเนี่ย อ่า อืม เดี๋ยวนะ ตามโต๊ะอ่ะกระสุน ก็เก็บสิคะ อ้าว กระสุนปืนแม็กไม่มีจ้ะ มีแต่ปืนกลชัดๆเลย เนี่ย มันก็ยังเชิงเรา เราก็ยังเชิงเขา ไป ไป อ่ะ จับ ล็อก ฆ่าเลย เออ โอเค เอ้ย โอเค
All right.
ไป เอ๊ะ
Okay.
ลิ้น ชัก
Gotta be a way through this building.
อ่ะ เก็บ อ่ะ ไม่มี เราดูก่อนว่าเราทำชุดปฐมพยาบาลได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ชุดปฐมพยาบาลเราไม่น่าจะมีเลยอ่ะ โอ้ย โอเค ว้าว เวียนเอ้ ย
Hope Owen didn't come this way.
โอเค ไอ้ตรงนี้เหมือนเป็นที่กำบังให้เราก่อนได้นิดนึง อ่ะ ดัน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  โอเค โอเค
This'll help.
น่าจะมีประโยชน์นะ ปืนลูกซองแฝดอาวุธใหม่อ่ะ โอเค เอ๊ะ เขาต้องเคาน์เตอร์ มีอะไรให้เราเก็บเราก็เก็บ เปิดเคาน์เตอร์ที่เราผ่านมามันมีกระสุนนะคะทุกคน เฮ้ย โอเค เอ๊ะ เหมือนอะไรที่พื้นอ่ะทุกคน อะไรวะ เราเลยมา ใครเจอคนนั้นได้
Finders keepers.
อะไรวะ มันคืออะไรอะ อ๋อ ช่องเพิ่มใส่ของ โอเค มันสามารถเพิ่มอาวุธเข้ามาได้ ว้าว ตายไหม ไม่ตายจ้ะ โคตรสูงเลยอะ เป็นการโดดที่โคตรสูงอะ โอเค โอเค อ่ะ เหมือนมันจะรู้นะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่รู้มากเท่าไหร่ มันแค่ชะโงกชะโงก มอง อ่ะ จับ ล็อก อือ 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 โอเค
There's a wolf here!
เหมือนข้างล่างจะรู้ว่าผู้บุกรุก มันเริ่มขึ้นมาแล้วแหละ ว้าว
Go. Search the ruins.
อยู่ไหนวะ เนี่ย
Root her out.
อ๋อ มันอยู่ฝั่งตรงข้าม อืม หลบหลังนี้ก่อน
<sighs> Whoa.
ว้าว ไป อ่ะ มันโดดไปได้ไหม ได้ อืม โอเค อ่า ทำเดินมา ขวาไป อ้าว ไม่ได้ ว้าว
Get down!
อ่ะ ยิง น่าจะตายแล้ว ไป อ่า ยิง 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 เออ อย่างนั้นแหละ โอเค ปฐมพยาบาลก่อน ไปหน้าไปหลังช่างมัน โอเค เก็บกระสุน ยิง โอเค ไป อ่า ยิง โอเค บนโต๊ะ เก็บ โอเค อ่า ได้กระสุนแม็กมา โอเค เอ๊ะ มันอยู่ข้างหลังแล้วเหรอ ไม่ใช่ มันอยู่ทางไหนวะเนี่ย ฟังได้ยินเสียงนะ โอเค หลบก่อน มันต้องอยู่หลุมข้างล่างแหละฟังว่า นั่นไง ซัด โอเค เก็บไปหนึ่ง อ่ะ ซัด เออ ระวัง ซัด ตายแล้วหนึ่ง อ่ามันมาแล้วมันมาแล้วขวานโตขวานโต ซัดเลยอะบี้ซัดไปซัดไป เอ้ยแอบบี้ โดนอีกแล้ว นึกอะไรไม่ออกก็มาฝั่งตรงข้ามก่อน เออ ไป เออ โจรแล้วแหละ ตัวเป็นโจรแล้วแหละ โอ้ย ผมพยาบาลก่อน มันก็หวีวิดหวีวิดหวีวิดอาซัด โอ้ยไม่มีกระสุน เออ เออ มีเยอะมากกว่าหนึ่งนะโยนระเบิดใส่มันเลย เออระวังขวานโต เออเป็นโจร เป็นโจร
Angel, we'll string you up.
ซัดซัด โอเค โอเคปฐมพยาบาลแป๊บ อยู่หน้าห้องส่งปืนมาหนึ่ง มาสิเออซัดซัดอ่า โอเค ไป
Maybe it came from back there.
โอ้ย ด้านหลัง ซัด อ่า ระวังเอบี้ ซัดเลย ซัด โอเค โอ้ย
Think that came from over there.
สุนก็โคตรหายากเลย เออยิง ยิง ยิง โอ้ ได้สองก็ยังดีวะ
Caught you, wolf!
อยู่ไหนอะ
I'll find you, Rex!
อื้อหือ นั่นไง นั่นไง
Where'd you run to?
มันมาคนเดียวอ่ะทุกคน ระวังนะ มันมาแล้วไอ้พี่ จับ ล็อก ฆ่า เค เฮ้ย ไป
Get down to the street.
เราต้องไปที่ถนน ว้าย ดันไป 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 จิกหัว ไม่ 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 ไป บี้โดนจับตัวจ้า จะเกิดอะไรขึ้นกับแอบบี้บ้างเนี่ย โอ้โห เนี่ยเราจะไปที่ไหนกันเนี่ย อ๋อ แอบบี้โดนจับ และถูกลากไปกับพื้นแบบนี้เลยจ้า อืม ทุกคน นอนลงไป จ้า ไม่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 